โอเคครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับวันนี้อยู่ในเกม The Flash เอ้ยเกม Minecraft Mod The Flash ก็คือแบบว่า เล่นไปตั้งนาน ตอนแรกถ่ายแล้วไงแต่ว่าไฟล์มันเน่าอีกแล้วครับ หัวร้อนชิบหาย แบบไฟล์หน้าจอมันไฟล์หน้าจอเสียงเดียวแบบหน้าจอมืดอะหน้าจอดำหัวร้อนมากเมื่อกี้เพิ่งไปนั่งดูคลิป <laughs> เสร็จเลย ก็เลยคิดว่าไม่เป็นไร ถือว่า โดนมาหลายครั้งแล้ว โอเคไม่ต้องเครียดนะ โอเคไป go กลับบ้านกันเถอะ ตอนนี้แม่งทำชุดไอรอนแมนทิ้งไว้อยู่ที่บ้านนะ จุดเอาเฮ้ย ผมนี่เปิด lucky block เลยครับ ว้าวยา strength 8 นาที heal strength อุ้ยแล้ว2อันเลยเหรอ อ๋อโอเคจัดไป อันนี้ก็ เอาไว้ที่บ้าน โอเค เอ้ยตก ไม่เป็นไรเรา super jump ได้ แหม part ที่แล้วอุตส่าห์รีวิวลูกกระสุน ไปแบบเท่ๆแล้วโอ้เสียดาย จิ้วหน้ามีเสียงเอฟเฟกต์โคตรเท่อะ โอ้โห เฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวเงาะ อ่ะโอเค บล็อกนี้สวยกว่านะเนาะสวยที่สุดแล้วมั้ง อันนี้นะแบบอยู่ในพวกบล็อกนะบล็อก ของบล็อกนี้แหละช่างแม่งเหมือนกัน โอเคไปกลับบ้านกัน ตอนนี้โอ้โห part ที่แล้วขุดได้เยอะมากอะแบบ เยอะจัดอะ ทำชุดกับกางเกงไอรอนแมนได้แล้วแต่อยู่ที่บ้าน ตอนที่แล้วนี่คือแบบรีวิวไปเยอะมากอะ สุดท้ายคลิปก็ไฟล์เสีย <coughs> ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้โหเขาเรียกว่ากินแอโร่ครับผม แต่ว่าไอ้ดื้อ ขอลองเลยหน่อย ต่อเร็วด้วยดูดิ เอ้ยไม่ front damage ที่ไป แล้วทางกลับบ้านกูทางไหนวะเนี่ย เราบล็อกโคตรเร็วอะ นินจาเขาเรียกนินจาฮาโตริ เอ้า งั้นตอนนี้ก็ยังไม่ลง mod ยังไม่ลง mod map เลย บอกจะลงแต่ไม่ได้ลงสุดท้าย น่าทางนี้จำได้ละ โอเค โอเค go go ตอนแรกกะจะทำชุดอะตอมแล้ว อะตอมรู้จักไหมตัวอะตอม ก็คือตัว เป็นแบบว่า มันไม่ในนี้ใช่ไหม นี่ไง กะจะเอาอะตอมเนี่ย แอนแมนนี่ค่อยทีหลังกัน ใช้6เองเหรอ เดี๋ยวดูไอรอนแมนนั้นและตอนนี้ได้ชุดมาแล้วเหลือแต่หมวกกับรองเท้านะ รองเท้า หมวก ยัดเคเหลืออันเดียวเลย นี่ยัดเค เฟี้ยวโอ้โหเสียดายไหมไฟมันเสีย มาเราลองมาใส่กันดู ชุดฮีโร่ตัวที่2ครับผม โอ้ยโอ้โหเท่ใช่ไหม แต่ เดี๋ยวนี้ออกก่อนดีกว่า นี่ว่าใส่อะไรวะไม่เข้าใจ อ๋อไอ้นี่ครับผม หนังสือ Star Lab ไว้สามารถไปดูได้ นี่ มีบอกทุกอย่าง ลักษณะรูปแบบเป็นยังไงพอใส่ โคตรเท่เท่เท่นี่หว่า เอานี่ไปเก็บก่อน ในสุดก็ได้ชุดบินแล้วครับผมตอนนี้สะดวก ในการไปไหนไปไหน เดี๋ยวลองใช้ท่าดิ ไม่เปิดหน้ากาก ป๊อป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  มันยิงได้ไหม เฮ้ยยิงไม่ได้เหรอ โอ้ไม่เท่เลย หรือว่าไปปรับปุ่ม นั่นไง ไม่จิ้ว อ๋อเราต้องกดคลิกนี้ไว้ละครั้ง แล้วก็ยิง ปล่อยลำแสง เฮ้ยอย่าบอกมีอันเดียวจริงนะ ไม่ได้อย่างน้อยเอาไว้บินอย่างเดียวโอ้ นี่เขาเท่ใช่ไหม จิ้ว เอาชิว <laughs> กะจะยิงแม่งสุดท้ายไป ทำให้บ้านเราพัง รู้สึกว่าตอนนี้ตัวเองเท่ขึ้น 10% กล่องยาทำกล่องยาดีกว่า โอเคกล่องยาตั้งไว้ตรงไหนดีนี่ ข้างบนดีกว่าเนาะ เหลืออันเดียวแล้ว กะ ต่อไปกะจะเอาชุด อะไรเดี๋ยว กะจะชุดแบบง่ายๆไปก่อนแล้วก็ไปค่อยยากๆนี่ ชุดนี้เนี่ยน่าจะได้อะ อาร์เซนอลเหรอ ชื่อชิบหาย ฟอลคอน เดี๋ยวลองดูก่อนแล้วกันว่าจะเอาชุดไหนต่อไป The Flash นี่หลังๆเลยครับผม ไม่ก็ อาจจะเป็น The Flash ก็ได้ใครจะไปรู้ ผมยังไม่รู้จะเอาชุดอะไรดี อย่างน้อยก็ได้ชุดบินมาแล้ว สะดวกในการไปไหนไปไหนนี่ เช็ดเคแม่ง โคตรเท่อะ ตอนนี้เวลาจะบินไปไหนง่ายขึ้น ไหนขอลองอะไรหน่อย โอ้ยดับนี่ ติดหินใช่ไหม ไปดูสักนิดหนึ่งก่อน แถวนี้ไม่มีอะไรเลย ไปอมต่อไปนี่หว่าเนี่ย ตรงนั้นลาวอ่ะ โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยมาสำรวจดีกว่า เราอยากลองอะไรกับเจ้าอ่ะ ยิงเหรอ ข้าเกลียดเจ้า creeper creeper จิ้ว เฮ้ย 12 damage เองโคตรเบาอ่ะ เหมือนชุดนี้เอาไว้บินอ่ะ ปิดหน้าผมแล้วก็ลุย แต่ว่าโคตรเท่อะ เท่สัตว์อ่ะ ไปเจอ นี่ อะไรเอ่ย อาลักกี้ what the fuck เดี๋ยว ว่าตีง่ายเยอะ ได้ยินเสียงมีใครกำลังจะมาแจ้เรา โอเค ลบอันนี้ไปแล้วก็กลับบ้านเลย นั่งหา lucky block ได้เลยเนี่ยมันบินหาเลย ดีหาย เรา ปึ้ง สามารถบินข้ามโลกได้ไหมเนี่ย โอ้โหโคตรใหญ่อะแบบ มันไม่ใหญ่หรอกใช่ไหม บ้านเราตรงไหนนี่ บ้านเราอยู่แถวๆนี้นี่นั่นไง โอเคผมว่า part นี้ก็ขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้เจอกันคลิปใหม่สวัสดีครับ part หน้าอยากให้สร้างตัวอะไรก็บอกมาได้เนาะ จิ้ว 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 จิ้วบ๊ายบายครับ